สร้อยคอลายแปดเสาโปร่งที่เป็นปัญหาสำหรับคนที่อยากจะห้อยพระเสริมด้านหลัง สั่งทำทั้งทียาวมากๆ ก็ไม่ค่อยจะทำได้เท่าไหร่ พระสวยๆ องค์เด็ดๆ เยอะแยะอยากจะเอาออกมาโชว์ แย่จังที่ไม่รู้จะใช้วิธีไหนดีถ้าเจาะสร้อยไปเสริมพระก็จะทำให้ตัวสร้อยมันเสียทรง ซอแนะนำให้ลองใช้กิ๊บล็อกเสริมห่วงหลังตัวนี้เป็นไซส์แบบจัมโบ้ขนาด เก้า มิลทำพิเศษสำหรับคนที่ชื่นชอบในการดูแลพระมากเป็นพิเศษสร้อยจัดเต็มแล้วหนึ่งพระจัดเต็มแล้วหนึ่งใช้กิ๊บล็อกเสริมอีกสักหนึ่งจะเป็นไรไปคะไซส์จัมโบ้มีให้เลือกทุกขนาดไซส์จิ๋วก็มีให้เลือกเหมือนกันล็อกเสริมทองคำแท้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้พระของคุณนั้นดูดีและสง่างามบ่งบอกความมีสง่าในตัวคุณ แต่ถ้าหากใครไม่อยากได้กิ๊บล็อกเสริมห่วงหลังแต่อยากได้สร้อยลายนี้ห้อยสี่องค์หน้าร้านก็มีให้คุณได้เข้ามาซื้อเหมือนกันจ้าก็สั่งทำพิเศษสำหรับใครที่อยากจะได้สร้อยคอแบบห้อยสี่องค์หน้าสามหลังหนึ่งลายแปดเสาโปร่งยาวแบบสวมคอสบายๆที่ด้านหลังมีห่วงเสริมด้านหลังให้ลูกค้าพร้อมบิดพระใส่ได้เลยค่ากำเนิดไม่แพงพร้อมรอให้เป็นเจ้าของหนึ่งเส้นในวันนี้เพิ่งมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะจ๊ะใครที่มีสร้อยอยู่แล้วมาจัดเลยจ้ะกิ๊บเสริมห่วงหลังส่วนใครที่กำลังอยากได้เส้นใหม่มาจัดเส้นนี้กันได้รักสิริคลองหลวงอยู่หน้าตลาดสดอัยราปทุมธานีคลอง